มาดูสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นครั้งแรกในประเทศไทยกันดีกว่าค่ะ ด้านการคมนาคม ถนนสายแรกที่สร้างขึ้นโดยวิธีการก่อสร้างแบบสมัยใหม่ คือถนนเจริญกรุง เปิดใช้เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยเจ็ด ทางรถไฟสายแรก คือทางรถไฟสายปากน้ำ เปิดใช้เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสามสิบหก ท่าอากาศยานแห่งแรก คือท่าอากาศยานนานาชาติดอนเมือง เปิดใช้เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด สะพานข้ามแม่น้ำโขงขนาดใหญ่แห่งแรก คือสะพานมิตรภาพไทยลาว เปิดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ด้านพลังงาน เขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรก คือเขื่อนภูมิพล ก่อสร้างเสร็จเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ด การจ่ายกระแสไฟครั้งแรกของประเทศไทย เกิดขึ้นที่พระที่นั่งจักรีมหาปราสาท เมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ด้านเศรษฐกิจ ธนาคารพาณิชย์ไทยแห่งแรก คือแบงก์สยามกัมมาจล ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า ซึ่งต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารไทยพาณิชย์ ธนาคารของรัฐบาลไทยแห่งแรก คือคลังออมสิน ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยห้าสิบหก ต่อมาเปลี่ยนชื่อเป็นธนาคารออมสิน ด้านการศึกษา มหาวิทยาลัยแห่งแรก คือจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ก่อตั้งเมื่อพศสองพันสี่ร้อยหกสิบ โรงเรียนรัฐแห่งแรก คือโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย ก่อตั้งเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยยี่สิบห้า แบบเรียนภาษาไทยเล่มแรก คือจินดามณี เขียนขึ้นในช่วงรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช สิ่งแรกและสิ่งสำคัญในประเทศไทยยังมีอีกหลากหลายสิ่งเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ